อย่างเดียว ต่อไปอีกห้าปีนะคะก็จะขยายพื้นที่ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมก็จะมีสถานที่ปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นนะคะเห็นไหมคะสีเขียวใบโพนี้ศูนย์กลางปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ เวลาที่นักศึกษาของเรานะคะมีความเครียดในการเรียนนะคะเราก็ต้องไปพักผ่อนจิตใจนะคะค่ะ พักผ่อนจิตใจนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นความคิดของคุณแม่ชีวีนาค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะมหาประชาบดีของเรานี้ไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดาเราทั้งหลายนี่ค่ะจะเป็นที่รักนะคะของชุมชนนะคะหมู่บ้านทั้งหลายเนี่ยพวกเรานี่ก็จะไปคุณยายคะสบายดีไหม มีอะไรให้แม่ชีจะต้องช่วยเหลือหรือเปล่ามีความทุกข์อะไรหรือเปล่าคะ เราทั้งหลายเมื่อเรียนแล้วนะคะการเรียนของเรานะคะมีอยู่สองแบบนะคะก็คือเมื่อเราเรียนแล้วเราต้องไปใช้ ข้อที่หนึ่งก็คือคันถธุระ ข้อที่สองวิปัสสนาธุระแต่เมื่อเราจะต้องเข้าสู่ชุมชน เราจะไปนั่งวิปัสสนาธุระไม่ได้เราต้องเอาวิชาความรู้หลักธรรมของเรานี้ไปใช้ในชุมชนนะคะคนแก่โอ้ยลูกหลานนะยายไม่ ไม่เคยคิดถึงยายเลย คุณยายไม่เป็นไรค่ะเขาอาจจะมีงานตอนนี้เขาไปหาเงินหาทองมาอยู่ก็เลยยังยังมีคือยังไม่มีเวลามาหาถ้าคุณยายเหงานะคะคุณยายมาหาแม่ชีเราเนี่ยมาสวดมนต์ร่วมกันทำวัดเช้าเย็นร่วมกับมหาประชาบดีก็ได้นะคะโอ้เดี๋ยวคุณยายถือ ไอ้ที่ที่มาอะไรคะมามานั่งสวดมนต์กับเราด้วยนะคะต่อไปอีกห้าปีข้างหน้าอาจจะมีอย่างนั้นนะคะใครที่มีความทุกข์ความร้อนจิตใจทั้งหลาย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบรอยยิ้มพิมพ์ใจนะคะพวกเราก็จะมีแต่ ยิ้มน้อยๆในดวงใจ เมตตาไว้ โลกสดใส เดี๋ยวขอลางานนิดนึงนะคะ คือคือพวกเราเนี่ยค่ะจะเป็นที่รักของคนทั้งหลายนะคะแล้วก็ทั้งเด็กด้วยคนชราทั้งเด็กทั้งสตรีด้วยนะคะสำหรับผู้ชายเนี่ยเราอาจจะเป็นที่รักของวิวัฒน์พลเมืองเพราะอะไรเพราะเราจะบอกขอเชิญวิวัฒน์พลเมืองนะคะมาช่วยยกอันนั้นมาถากหญ้าตรงนี้หน่อยแต่พวกเราจะตอบแทนเขายังไงคะเมื่อเราไปบิณฑบาตผักอะไรมาแล้วเราก็ขนไปแบ่งเขาให้เขาได้อยู่ได้กินเวลาเขามีความทุกข์หรืออบรมคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยเราทั้งหลายเมื่อฝึกวิทยายุทธดีแล้วเราก็ขึ้นธรรมาสน์ไปเทศนะคะไปเทศได้นะคะ แล้วโครงการอีกห้าปีของเรานะคะก็จะมีโครงการ จัดอบรม ธรรมศึกษา และค่ายพุทธบุตรอยู่ที่นี่ แล้วก็มีถี่ขึ้นถี่ขึ้น เพราะว่าคนที่ได้เรียนรู้ทางวิทยายุทธทางพุทธศาสตร์แล้วนะคะ เราก็จะต้อง ใช้ให้เป็นประโยชน์ส่วนรวมด้วยนะคะ เวลาเขามาอบรมเราเนี่ย คนมาเนี่ยเขาก็เท่ากับว่าเอาเงินเอาทองมาให้เราด้วย แล้วเราก็มีโอกาสที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เขาได้รับทราบ ทำยังไงอ่ะให้เขาประทับใจเราว่า โอ้ไปอบรมกับแม่ชีมหาประชาบดีนี่แสนจะชื่นใจเนี่ยติดอกติดใจนะลูกนะที่ว่าจะจะเข้ามาอบรมเราบ่อยๆนะก็คือเรามีน้ำใจมีคุณธรรม แล้วก็มีสิ่งดีงามเป็นรูปแบบให้เขา แล้วก็เขาก็จะมีสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็จะมาหาเราอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตน้อยที่วันอาทิตย์ก็จะเอานมมาถวายให้พวกเราได้อิ่มทุกๆครั้งนะคะ อันนี้ก็คือต่อไปเราจะต้องเอาหลายโรงเรียน เพราะว่าเราอาจจะมี มีน้องๆหนูๆที่ที่อยู่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องสร้างสร้างคุณงามความดีตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาแม่ชีศรีวันบ้างค่ะ เพราะว่า ขอเชิญค่ะอันนี้
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะอ่ะจะฝากอะไรหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้แม่จินเขาจะพูดส่วนของแม่ชีทั้งหมดนะคะ เหมือนว่าของเราเนี่ยมันเป็นอุบาสิกาซะเยอะก็คือหลักๆกิจกรรมที่อยากเห็นมหาประชาดีในห้าปีข้างหน้าก็คืออยากให้ทำประโยชน์เพื่อสังคมหรือว่ามีการตอบรับอะไรด้านส่วนราชการมากขึ้นอย่างเงี้ย
ส่วนราชการมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะคือว่าประสานงานเหมือนว่าปัจจุบันเนี้ยเราอาจจะดูเหมือนอยู่เมืองลับแลคนข้างนอกพอเข้ามาก็จะแบบโอ้โหอลังการแต่ไอคนที่แบบไม่รู้จักก็ที่ไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้
เพราะฉะนั้นเผยแพร่
เป็นที่รู้จักอนาคตก็คืออยากให้ทุกคนร่วมมือกันว่าเหมือนคือคนจับมือนะคะคือวาดรูปบาสิกาก็อยากให้ออกไปเผยแพร่ให้ข้างนอกรู้จักมากขึ้น
นะคะ แม่ชีอ๋อแม่ชีอ๋อ
เพื่อเพื่อทำประโยชน์กับสังคมนะคะทั้งด้านโรงเรียนแล้วก็สาธารณกุศลอย่างพวกโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยเป็นต้น
ดีค่ะ ดอกไม้สุดท้ายคืออะไรคะดอกไม้
ดอกไม้สุดท้ายนี้นะคะ มหาประชาบดีของเราอีกห้าปีข้างหน้า เรามีความหวังอันสูงสุดคือว่า เราจะได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ นะคะ หน่วยราชการและภาควิสาหกิจ พร้อมทั้งสถาบันแม่ชีไทย พร้อมทั้งพระสงฆ์หลวงพ่อหลวงพี่ประสานหมดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อหลวงพี่ก็มาค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่ แต่ว่าต่อไปนี้นะคะ ใครมีหลวงพ่อหลวงพี่นะคะ เราคิดว่าวันนี้เวรแม่ชีจินอีกวันหนึ่งของคุณแม่ชีศรีวันอีกวันหนึ่งเป็นของใครอย่างเงี้ยเรียงกัน เราจะไม่อดเลยนะคะแล้วเงินที่สนับสนุนสมมติว่าลูกเราเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
จากเคยบิณฑบาตครั้งเดียวเนี่ยเราต้องถี่ขึ้นถี่ขึ้น
ค่ะ
นะคะ เราจะได้มีความสามารถในการไปแผ่บุญกุศล ลูกเราก็ไม่อดค่ะ แล้วก็
รุ่นปีการศึกษาละร้อยคนนี่สบายมาก
ค่ะ เราจะต้องแบบคือให้เขาได้ไปสร้างบารมีด้วย
อืม
แล้วก่อนที่จะไปสร้างบารมีเนี่ย เขาต้องทำวัดเช้าวัดเย็นให้ถ้วนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวติดหนี้เขาค่ะ อีกครั้งสุดท้ายนะคะ ที่จะนำเสนอว่าอีกห้าปีข้างหน้านะคะ ของเรานี้ก็คือเราจะมีกิจกรรมนะคะ เชิงรุกสู่ชุมชนนะคะ ในขณะที่คนป่วยใกล้จะมรณาค่ะ โอ้ ญาติโยมใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งคิดอะไรมากมายตอนเนี้ยก็คือว่าครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้วนะทุกคนต้องตายเช่นกันตอนนี้เราจะทำยังไงให้เขาตายแล้วเป็นสุข
ค่ะ
ค่ะค่ะถ้าหากว่าเขามีความทุกข์เรื่องอะไรเนี่ยเราจะพยายามเอาหลักธรรมเนี่ยไปผ่อนคลายเขาแล้วเมื่อเขาจะตายจริงๆเราก็
ดีค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสารังเราสามารถทำได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็สำหรับกลุ่มของเรานะคะก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลย ค่ะ ประทับใจค่ะขอบคุณมากค่ะ